การที่ตำรวจใช้อำนาจจับกุมเนี่ยนะฮะมันก็ต้องทำตาม ทำตามกรอบของกฎหมายใช่ไหมไม่ใช่ว่าคุณ อ๋อไอ้พวกนี้ไม่ฟังเหรอ ทุบมันเลย
เออ
รุมกระทืบเลย
ไม่ถึงแม้ว่าจะจะไม่ใช่พยาบาลหรือแพทย์จริงๆจะเป็นแค่หมออาสาพยาบาลอาสาตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ความรุนแรง
ใช่ จริงๆเขาคนนี้เนี่ยเขาเรียนแพทย์ฉุกเฉินอยู่
ฮะ
เขาเรียนแพทย์ฉุกเฉินอยู่แล้วก็เขาเรียนเรื่องหน่วยแพทย์ฉุกเฉินอยู่แล้วเขาก็ยังไม่ได้จบหรอกใช่ไหมแต่ว่า
อืม
เขากำลังศึกษาต่อด้านกำลังเรียนต่อด้านการแพทย์ฉุกเฉินศูนย์ทนายบอกใช่ไหมแล้วก็เลยอาสาสมัครเข้ามาอยู่ในหน่วยแพทย์อาสา ดี เอ็น เอ Doctor and Nurse Associate
อ่าครับ
นะซึ่งอันนี้เขาคัดกรองคนมา
คุณปุรพลนี่ใช่ไหมฮะ
อ่าคือ
อ่า
คือคุณจะไปอ้างว่าอ๋อ เออ แพทยสภาออกมาบอก ละเมิดกฎหมาย เออยั่วยุละเมิดกฎหมายอ๋อยั่วยุแล้วตีได้เลยใช่ไหมแพทยสภาบอกงั้น ผมละหามากเลย โอ้มติชนเนี่ย ลากไส้แพทยสภาได้สุดยอดมากเลยคือไปขุดแถลงการในรอบสิบปีมาดูว่า ตั้งแต่ไอ้ช่วงม็อบ พันธมิตรแพทยสภาว่ายังไง
อืม
ม็อบเสื้อแดงว่าอีกอย่าง ม็อบกปปสอ๋อไม่เป็นไรมันคงไม่ใช่หนีคนไข้มันไล่ปู เออคงจะแบบว่าออกเวรมาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะฮะแพทยสภาเนี่ยเป็นพวกที่แอนตี้เรื่องบัตรทองมาก แอนตี้โครงการสามสิบบาทมากไอตอนที่แบบว่าจะมีข่าวว่าจะรื้อสามสิบบาทจะให้แบบ ร่วมจะให้ประชาชนร่วมจ่าย
ร่วมใจ
แพทยสภาก็เอาด้วยนะสนับสนุนบอกให้ร่วมจ่าย นะฮะ จริงๆแล้วผมถามว่าองค์กรแพทยสภานี่มันมีไว้คุ้มครองเอ่อ สำหรับ บริการบริการต่อคนไข้หรือว่าคุ้มครองแพทย์ด้วยกันเองผมว่าประชาชนก็รู้อยู่แก่ใจว่า
อืม
เออมันคุ้มครองแพทย์ที่เป็นอภิสิทธิชนด้วยกันหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมแล้วเวลาท่าทีทางการเมืองเราก็จะเห็นอย่างนี้ชัดนะฮะ เราก็จะเห็นชัดตลอดว่าท่าทีทางการเมืองเขาเป็นอย่างไรงั้นงานนี้ผมเข้าใจว่า ไม่ใช่แค่ตำรวจละ แพทยสภาก็โผล่หน้าออกมาด้วยแต่ยังดีว่าชมรมแพทย์ชนบทซึ่ง ตอนปีห้าเจ็ดไปไล่
อ่าแต่เขาออกแถลงการณ์นะเออเออแถลงการณ์ประณามอืมอืม
<laughs> ไปอยู่ในกปปสเขาออกแถลงการประณามนะฮะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นชมรมแพทย์ชนบทหรือว่าสมาพันธ์แพทย์อะไรต่างๆนี่หลายหลายองค์กรเขาก็ออกแถลงการประณามว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องแพทย์ไม่แพทย์หรอกนะคือตำรวจนะทำผิด
ครับ อืม อืม
มันผิดขั้นตอนการจับกุมแล้ววันนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าศูนย์ทนายก็บอกว่า เอ้าตำรวจไปไต่สวนฝากขังใช้ conference ใช่ไหม แล้วคุณไม่ให้ทนายเข้าไปด้วย conference บอกทนายกันเป็นการ ใช้กิจการทนายเข้าไปอีกเออผู้ต้องหาไม่มีทนายร่วมด้วย
อ่า ครับ
แล้วคุณไปยื่นคำร้องฝากขังเลยผู้ต้องหาไม่มีทนายร่วมค้าน
อืม
อันนี้มันเป็นกระบวนการตามกฎหมายเราคือทั้งหมดเนี่ยเราจะบอกว่านะฮะเราไม่ได้บอกว่าม็อบ ไม่มีปัญหามีแต่ประเด็นก็คือว่าในฝั่งของตำรวจเนี่ยมันเป็นการที่ใช้อำนาจเกินกว่าเหตุนะ
ครับ
แล้วก็ใช้ ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ เนี่ย มาตลอดตั้งแต่เรามีม็อบมาประมาณสักเดือนกันยาตุลาเนี่ยนะฮะ ตำรวจใช้วิธีการนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่า ม็อบไม่เกลียดตำรวจเนี่ยไม่ได้หรอกม็อบจะมองเห็นตำรวจมันเป็นอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอกขนาดบอกกันว่า อ๋อไอ้ประเภทแบบที่เขาคุมฝูงชนเห็นใจเขาเถอะเขาพูดนะผมก็ยังคิดว่าตอนนี้ไม่มีใครเห็นใจละ
อ่า
ไม่มีใครเห็นใจแล้วคือประเภทขุดรูปมาดูว่าอ๋อโอ้มีดีใจกันด้วยเหรอ ถ่ายรูปเสร็จเนี่ยมีถ่ายรูปมีดีใจกันด้วยเพราะฉะนั้นผมเตือนวิชาชีพตำรวจทั้งหมดเลยนะว่า
อืม
เตือนตำรวจทั้งหมดเลยนะว่าวิชาชีพตำรวจเนี่ยกำลังถูกประชาชนเกลียดชัง มันเป็นภาพรวมไม่ใช่แค่เรื่องม็อบมันเป็นภาพรวมด้วยตั้งแต่ เพราะว่า หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยคสช.ยุคของคสช.นี่มันเพิ่มอำนาจตำรวจเพิ่มอำนาจของการที่
ครับ
เอ่อมันเป็นอำนาจนิยม